สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะเราจะมาติดตามเรื่องราวของภารกิจท่านองคมนตรีที่ได้มีการติดตามการขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในรัชกาลที่ เก้า เมื่อห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยทางด้านนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยคณะอนุกรรมการได้เดินทางไปยังโครงการขุดลอกบึงละหานน้ำใสคลองบางช้างฝั่งขวาอำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์เพื่อทำการติดตามการดำเนินโครงการและในโอกาสนี้นะคะก็ได้รับฟังการสรุปการดำเนินโครงการจากผู้แทนกรมชลประทานโดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้จัดหาแหล่งน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคของราษฎรในพื้นที่ตำบลนากลาง ตำบลบางละมุง และพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งกรมชลประทานได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริโดยการขุดลอกบึง ลำคลองธรรมชาติ และก่อสร้างอาคารบังคับน้ำ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้แก่ขุดลอกบึงละหานน้ำใส คลองบางช้างฝั่งขวา ตำบลโกรกพระ อำเภอโกรกพระ มีพื้นที่ได้รับประโยชน์ แปดพันห้าร้อย ไร่ สร้างอาคารบังคับน้ำคลองบางเหี่ยว ตำบลบางละมุง อำเภอโกรกพระ พื้นที่รับประโยชน์ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ สร้างอาคารบังคับน้ำคลองบางเหี่ยววงแหวน พร้อมขุดลอกคลองบึงละหานน้ำใสฝั่งซ้าย ตำบลสาลาแดง อำเภอโกรกพระ พื้นที่รับประโยชน์ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่สร้างอาคารบังคับน้ำคลองบางช้าง ตำบลสาลาแดง อำเภอโกรกพระ พื้นที่รับประโยชน์ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ ขุดลอกหนองละมุ คลองเหี่ยววงแหวน ตำบลโกรกพระ อำเภอโกรกพระ พื้นที่รับประโยชน์ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ และปรับปรุงบึงละหานน้ำใส หนองหวาย ตำบลนากลาง อำเภอโกรกพระ พื้นที่รับประโยชน์ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ มีพื้นที่รับประโยชน์รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพัน ไร่ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.สนับสนุนงบประมาณให้แก่กรมชลประทานดำเนินการขุดลอกแก้มลิงบึงละหานน้ำใส ตำบลนากลาง อำเภอโกรกพระ จังหวัดนครสวรรค์ โดยแบ่งออกเป็นสองระยะได้แก่ระยะที่หนึ่ง ดำเนินการเดือนมกราคมถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และระยะที่สอง ดำเนินการเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันโครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำ อำเภอโกรกพระ ได้มีการดูแลบำรุงรักษาพัฒนาโดยกรมชลประทาน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอโกรกพระ ทำให้ราษฎรในพื้นที่ตำบลนากลาง ตำบลบางละมุง และพื้นที่ใกล้เคียง มีน้ำใช้สำหรับการเกษตร หนึ่งหมื่นหกพัน ไร่ นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกรมชลประทานจึงได้ดำเนินการเพิ่มศักยภาพของโครงการบึงละหานน้ำใสคลองบางช้างฝั่งขวาเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความมั่นคงด้านน้ำโดยการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบทั้งฤดูแล้งและฤดูฝนเพื่อให้สามารถสนับสนุนน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภคและการทำเกษตรได้ตลอดทั้งปี ในช่วงบ่ายของวันเดียวกันนะคะทางองคมนตรีพร้อมด้วยนางสุพรตรีนรินทร์เลขาธิการกปรและคณะเดินทางไปยังโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำบ้านสามขาอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเมืองพิจิตรจังหวัดพิจิตรโดยรับฟังสรุปความเป็นมาของโครงการจากผู้แทนกรมชลประทานและการบริหารจัดการโครงการจากผู้แทนองค์การบริหารส่วนตำบลขมังจากนั้นเยี่ยมชมพื้นที่โครงการพร้อมทั้งพบปะราษฎรและเยี่ยมชมพื้นที่รับประโยชน์ของโครงการโดยเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำบ้านสามขาสองไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อช่วยเหลือราษฎรตำบลขมังและตำบลบ้านบุ่งอำเภอเมืองพิจิตรซึ่งขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรต่อมาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.สนับสนุนงานงบประมาณให้แก่กรมชลประทานสำหรับดำเนินการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำติดตั้งเครื่องสูบน้ำและแพตั้งเครื่องสูบน้ำหนึ่งแห่งท่อส่งน้ำขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หกร้อย มิลลิเมตร ยาว ห้าพันสองร้อยแปดสิบ เมตร ระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบสิบแห่ง ระบบไฟฟ้าแรงต่ำจากหม้อแปลงลงแพเหล็ก หนึ่งแห่ง และขยายเขตระบบไฟฟ้าแรงสูงดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำให้การส่งน้ำสนับสนุนในพื้นที่เกษตรได้ หนึ่งพันสองร้อย ไร่ นอกจากนี้ยังได้ถ่ายโอนภารกิจและการบริหารจัดการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลขมัง ปัจจุบันสามารถส่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและสนับสนุนพื้นที่เกษตรจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ไร่ของราษฎรบ้านสามขาหมู่ที่แปด ตำบลขมัง อำเภอเมืองพิจิตร และหมู่บ้านใกล้เคียงทำให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีผลผลิตและรายได้ต่อปีเพิ่มขึ้นค่ะ และอีกหนึ่งโครงการนะคะที่ท่านองคมนตรีและคณะได้ลงไปติดตามความก้าวหน้านะคะก็คือโครงการด้านการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ โดยในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานคณะอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือ พร้อมด้วยนางสุพรตีนรินทร์เลขาธิการกปร.และคณะอนุกรรมการ เดินทางไปยังโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่อทองแดง ตำบลหนองปลิง อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชรโอกาสนี้ผู้แทนกรมชลประทานบรรยายสรุปผลการดำเนินงานโครงการได้แก่ผลการดำเนินงานติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในเขตพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดสุโขทัย จังหวัดแพร่ และจังหวัดตาก ความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งดำเนินการโดยสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่สี่ และผลการดำเนินงานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่อทองแดง จากนั้นองคมนตรีและคณะได้เยี่ยมชมพื้นที่โครงการและพบปะราษฎรในพื้นที่ สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานธงลูกเสือชาวบ้านที่จังหวัดกำแพงเพชร และมีพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาวางโครงการเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กรมชลประทานได้สนองพระราชดำริเปิดโครงการชลประทานประเภทรับน้ำนอง พื้นที่ตำบลหนองปลิง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรขึ้น โดยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้ก่อสร้างอาคารปากคลองส่งน้ำบริเวณตลิ่ง และขุดลอกคลองชักน้ำรับน้ำจากน้ำปิง แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สามารถส่งน้ำในพื้นที่ได้ประมาณ หนึ่งแสน ไร่ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จังหวัดกำแพงเพชรประสบปัญหาภาวะภัยแล้ง ทำให้พืชผลทางด้านการเกษตรกรรมได้เสียหายอย่างมาก โดยเฉพาะปัญหาน้ำจากแม่น้ำปิงไม่ไหลเข้าโครงการชลประทานประเภทรับน้ำนองทางด้านฝั่งซ้ายของแม่น้ำปิง จึงเสนอโครงการก่อสร้างฝายชั่วคราวกั้นแม่น้ำปิงเพื่อยกระดับน้ำให้เข้าคลองส่งน้ำโดยการก่อสร้างในบริเวณใต้คลองส่งน้ำโครงการท่อทองแดงเป็นแห่งแรก เป็นโครงการนำร่อง แต่ก็ประสบปัญหาไม่สามารถส่งน้ำเข้าระบบได้ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จึงได้ดำเนินการสร้างฝายชั่วคราวกั้นแม่น้ำปิง และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้มีการปรับปรุงคลองส่งน้ำสายใหญ่ และท่อระบายน้ำปากคลอง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โครงการฝายชั่วคราวกั้นแม่น้ำปิง ได้ยกระดับเป็นโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่อทองแดง และได้มีการพัฒนาระบบคลองส่งน้ำ ปรับปรุงอาคารปากคลองส่งน้ำใหม่ จากเดิมรับน้ำจากแม่น้ำปิงเข้าในอัตรา ยี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพิ่มเป็น เจ็ดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทำให้เพิ่มพื้นที่ส่งน้ำในเขตชลประทานได้ประมาณ สองแสน สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบ ไร่ พื้นที่นอกเขตชลประทานได้ประมาณ แปดหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบ ไร่ และพื้นที่รับประโยชน์ในเขตจังหวัดสุโขทัย บริเวณอำเภอคีรีมาศและอำเภอกงไกรลาศได้ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ไร่ รวมพื้นที่ที่ได้รับประโยชน์ซึ่งอยู่ในเขตรับผิดชอบของการส่งน้ำประมาณ สามแสนแปดหมื่นสามพันแปดร้อย ไร่ในการสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้มีการจัดทำแผนการปรับปรุงโครงการประกอบไปด้วยการปรับปรุงช่วงต้นคลองการปรับปรุงคลองส่งน้ำและอาคารประกอบจำนวน ยี่สิบ สายและโครงการแก้มลิงจำนวน ยี่สิบสี่ แห่งโดยแบ่งออกเป็น สาม ระยะได้แก่ระยะเร่งด่วน ระยะกลางและระยะยาว รวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด โครงการ เจ็ดสิบสี่ กิจกรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้น้ำของราษฎร ในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียงให้สามารถใช้น้ำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทางด้านอุปโภคบริโภค ประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรม การประมง รวมถึงช่วยลดปัญหาภัยแล้งและอุทกภัย ซึ่งอาจช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้น นำความสุขมาสู่ประชาชนได้อย่างมั่นคงสืบไปนั่นก็คือในส่วนของภารกิจนะคะท่านองคมนตรีที่ได้มีการลงติดตามนะคะความก้าวหน้าของโครงการในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือค่ะเรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะเราก็ยังคงอยู่กันที่เรื่องราวของน้ำนะคะโดยทางด้านนายกรัฐมนตรีค่ะได้มีการเตรียมการนะคะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำและช่วยเหลือประชาชนที่จะได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำพร้อมกับมีการเน้นย้ำนะคะถึงน้ำท่วมน้ำแล้งว่าให้ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติค่ะโดยทางด้านนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมหารือเพื่อประเมินสถานการณ์เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำและพิจารณาแนวทางการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.กระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงกลาโหมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกรุงเทพมหานครโดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมโดยทางด้านนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมโดยสืบเนื่องมาจากเมื่อครั้งที่นายกรัฐมนตรีเคยได้เชิญประชุมในการบริหารจัดการน้ำเมื่อเดือนที่แล้วเพื่อเป็นการรับมือกับสถานการณ์น้ำโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งการดำเนินการได้รับผลอย่างดีโดยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เชิญทุกคนมาประชุมหารือเพื่อประเมินสถานการณ์เตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำทั้งประเทศมีการวางแนวทางในการแก้ไขปัญหาในเชิงรุกร่วมกันเพื่อจะได้บรรเทาผลกระทบให้น้อยที่สุดและบริหารจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดอย่างไรก็ตามในส่วนของปัญหาบางอย่างอาจจะแก้ไขได้ยากหากดำเนินการเพียงหน่วยงานเดียวแต่หากประสานกันให้ดีและร่วมมือกันประสิทธิภาพก็จะเพิ่มขึ้นทั้งนี้โครงการและกิจกรรมต่างๆของรัฐบาลที่ดำเนินการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นหลายๆโครงการมีส่วนเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำเช่นโครงการแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่โครงการพัฒนา เจ็ดสิบสอง สายน้ำอย่างยั่งยืนตลอดจนยังเป็นการน้อมนำแนวทางพระราชดำริพระราชปณิธานและพระบรมราโชบายเกี่ยวกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อมพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้อยู่ดีกินดีดังนั้นจึงได้มีการติดตามและรับฟังปัญหาที่เกิดจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการบูรณาการแก้ไขเตรียมความพร้อมและแนวทางการช่วยเหลือประชาชนในการรับมือกับปัญหาน้ำโดยอยากให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันวางแผนมีกรอบเวลาที่ชัดเจนและตัวชี้วัดที่มีคุณภาพซึ่งรัฐบาลก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ค่ะพร้อมกันนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังได้มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆในการรับสถานการณ์น้ำที่จะเกิดขึ้นนะคะทั้งนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์เพิ่มศักยภาพประสิทธิภาพของแหล่งกักเก็บน้ำและพื้นที่ทุ่งนาน้ำพื้นที่ลุ่มต่ำจุดเกิดน้ำท่วมซ้ำซากนะคะจะต้องระบายให้รวดเร็วเพราะว่าอาจจะเกิดน้ำเน่าในพื้นที่ได้พื้นที่เศรษฐกิจชุมชนเมืองต้องป้องกันน้ำเข้าหากเกิดน้ำไหลหลากหรือน้ำท่วมฉับพลันก็จะต้องมีแผนเร่งระบายน้ำหน่วยงานจะต้องเข้ามาร่วมกันดูแลอย่างเป็นเอกภาพวางแผนและดำเนินการที่ดีสิ่งกีดขวางทางน้ำต้องเร่งเคลียร์ตรวจเช็คความแข็งแรงของอาคารชลประทานการเตือนภัยของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งพยากรณ์อากาศการเตือนภัยต้องชัดเจนแม่นยำประมาณการพื้นที่เกษตรกรรมที่จะได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหนเพราะจะส่งผลกระทบมากต่อผลิตผลราคาและความเดือดร้อนของเกษตรกรและสุดท้ายค่ะก็คือแผนการดูแลช่วยเหลือประชาชนหากมีสถานการณ์น้ำท่วมเกิดขึ้นเช่นการอพยพพื้นที่พักอาศัยชั่วคราวเวชภัณฑ์เรือเป็นต้นทั้งนี้นายกรัฐมนตรีก็ขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานนะคะที่เข้าช่วยเหลือกันในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่ผ่านมาซึ่งปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งถือว่าเป็นวาระแห่งชาติซึ่งจะต้องมีการวางแผนทั้งระยะสั้นและระยะยาวต่อไปค่ะโดยขอให้ทุกหน่วยงานทำงานกันอย่างมีเอกภาพและมีการประสานงานกันให้ดีค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ